นึกตรงนั้นกับตัวนี้
โตโต้เขาก็ชื่อเพื่อนลืม
อ๋อ
อ๋อโตโต้เต้เต้
อ๋อ
ใครไปญี่ปุ่นมาบ้างอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่มีเนาะ โหเลยเหรอ
โอ้
นะไปหายายซังที่ญี่ปุ่นเนี่ย ใช่นะครับ ไม่เจ็บดูสภาพแล้ว
อืม
ใช่นะครับ ทำประกันแล้วคือยิ่งเห็นเห็นภาพเลยต้องทำประกันเลยประกันสุขภาพอุบัติเหตุ อะไรนะครับ ป้าก็ใส่ชื่อตัวเองแล้วเขาเป็นคนรอบรอบทำลาย
น้องบิวเห็นเปล่า เห็นเห็น
ก็เอาลำโพงไปวางทิ้งไว้ตรงนั้น
เห็นนี่ไงเห็น
ฮะ อะไรนะ ก็ประกันจ่าย จ่ายแบบลับๆเออดีจังวันนี้มีไมค์ ฮะ ครับ spoil เพลงชื่อเพลงเติมรักอีกนิด เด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 
เฮ้ย
ใช่ไหมวะ
เอา
ใช่ เด
เฮ้ย
เดมันยังไม่เกินเจ็ดไง เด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 อ่ะเพี้ยนอีก
เอ้ย
โอเคเปลี่ยนเรื่องเถอะ
โอเค
อะไรนะครับ ออกเนื่องในโอกาส อืม
เอ้ย
ฮะ
ฮะ
ฮะ สามรอบ Impact
เอ้ย
นี่นี่แกเป็นใครเนี่ย ฮะ ได้โปรดเถอะสวรรค์ ฮะ อะไรนะ
โอ้ย
สองพันยี่สิบหกมีซีรีส์เหรอ หมาเห่าเครื่องบินไง
อืม
นี่เขาใครบอกว่าจะ fitting นะ พี่โจ
พี่โจผิดยัง
อ๋อ
เอา
อะไรครับ เหมือนจะมีจริงนะ
เอ๊ะ
อะไรนะ
มีอะไรนะ
เอาหมาเห่าเครื่องบินจะ fitting นะมี
เอานั่นไง
อะไรนะครับ
เก้าโมง
เขาบอกว่าให้คณิตให้ ถ่ายซีรีส์แบบผมยาว เขาบอกว่าอยากให้ถ่ายซีรีส์ผมยาว
ถามเฉย
<laughs> ไม่ได้พูดเองนะเนี่ย
ๆไม่เลยไม่มีใครพูด
ทุกคนพูด เออเอาไว้ถักเปีย อืม เก้า
เอาไว้ก้าวมวย
เก้าหกอ๋อ
เออ
อ๋อ เออ
อุ้ย
อะไรนะ เติมรักอีกนิดกับแฟนชานไหมเหมือนเขาจะมีแฟนชานในเพลงอยู่แล้ว
เอ้ย
ซังร้องใช่ซังร้องด้วย
อีกนิดอีกนิดหรือเปล่า
มีเต้นมีเต้น
เฮ้ย
มีเต้นเดี๋ยวนะ
เออเอออ่ะอ่ะเอา
เดี๋ยวนะลืมดื้อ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 
Happy birthday to you หรือเปล่า
ดื้อ
เออนั่นเออเอาเถอะ
จำไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อน ไม่ใช่ไปเรียนไปรื้อก่อน อ่า พรุ่งนี้ทำงานไหมไม่ทำเนาะ